เจอแล้วร้านที่เราตามหา
แน่นะ
เอ๊ะ เอ๊ะมันคนละป้าย ป้ายนั้นป้ายนั้นนี่ไง นี่ไงที่เธออยากกินนี่ไง อ่ะ งั้นต่อไปแพรต้องเลือกแล้วระหว่างร้านนี้ กับร้านนี้ เราได้เข้าแล้ว สรุปเราเข้าร้านข้างๆ ใช้เวลารอประมาณ1 ชั่วโมง
มาแล้ว ว้าว ของบอลน่ากินมาก ลอง service ขอบคุณนะคะทูน่า คือน้ำลายเลยอ่ะ มันดูแบบ จะได้กินแล้ว เห็นไหมอ่ะ ตาดากำลังแล้วนะ บอลกินเลยนะ
ค่ะ
ดีมาก สดมาก สดแบบว่า แล้วมันหอมอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบ มีกลิ่นเหมือนที่ว่าเป็นทะเลที่เขาบอกอ่ะ
ไม่คาว
ไม่เลย นิ่มมากหวานมาก
มันละลาย
มันเป็นครีมมี่มากๆอันเนี้ย ไม่รู้พันธุ์อะไรอ่ะ แต่ดีมากอันเนี้ย ดีมาก
เออถ้วยก็ขนาดพอดีเนาะเรากระเพาะไม่ได้ใหญ่กินน่าจะอิ่มมาก
ดีมาก ไข่แซลมอนเป็นไง อร่อยไหม อันนี้อร่อยมาก มันจะอมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะโชยุอ่ะมันจะอมเปรี้ยวๆนิดนึง
โอ้ไข่ปลาแซลมอนคือจึ้งมาก ปกติบอลไม่ชอบกินไข่ปลาแซลมอนเลย ไม่กินเลย คือถ้าแพลวกินบอลจะไม่กินเพราะมันคาวมันรู้สึกแบบไม่อร่อยอ่ะ ถ้าเราไม่คาดหวังเว้ย
มันจะไม่ผิดหวัง
มันจะไม่ผิดหวัง แต่ตอนนี้ถ้ามีคนดูอยู่คนดูก็บอกว่าเออกูคาดหวังแล้ว
มาแวะกินน้ำเมนูค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แบบเหมือนน้ำที่สั่งอะมันเลือกความเข้มข้นได้ด้วยเฮ้ยน่ากินค่ะ น่ากินมากค่ะ ว้าว น่ารักมาก
1,350 เยน
1,350ได้2อย่างนี้หนึ่งอันนี้700อันนี้650ความเข้มข้นอันนี้เป็นแบบ1แต่อันนี้เป็นแบบสูงสุด 3.5%
กรัมกรัมหรือเปอร์เซ็นต์
อันนี้เปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นแบบ1ช้อนของเขาที่เขาแบบทำอะไรประมาณเนี้ย ชิมเลยนะครับ เฮ้ยตอนนี้เข้มข้นมาก มาก
เข้มข้นมาก
มาก
อืมอร่อยอ่ะ
แต่เข้มข้นม แบบมันจะเหมือนมีความขมนิดนึงเพราะมันเข้มข้นอะแต่มันก็แบบ
ไม่แต่เข้มข้นแล้วมันอร่อยอ่ะ
อร่อยอะ กรอบมากกรอบกรุบเลย
ทุกคน ร้านดังของเขาแหละ
อร่อย
คิวเยอะคนเยอะ แต่เร็วนะ
ไม่คะ
คิวเยอะคนเยอะ
แต่อาจจะไม่มีที่นั่ง
เอออาจจะไม่มีนั่งต้องแบบเสี่ยงดวงเหรอ อืม
เจาะน้ำกินน้ำกันไหม
เออกินน้ำดีกว่าเนาะ เขามีทั้งเย็นทั้งร้อนนะ
เออใช่
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ ตอนเด็กๆเป็น FC ชาเขียวนะ โตมาไม่ค่อยชอบเพราะนอนไม่หลับ
เหมือนกัน
<laughs> อร่อยอ่ะ ไปกินดีกว่านะเพราะมันอร่อยจริงทุกคนตอนแรกเราก็แบบมาอาซากุสะ
เอาดีไหมเอาดีจะเข้าดีไหม
คน ไม่มาอาซากุสะคนมันก็เยอะไม่รู้จะเดินไปไหนเซ็งๆเนาะขนมอยากกินก็ไม่ได้กินหลายอย่าง
คนเยอะมากทุกร้าน
จะไปไหว้ศาลเจ้าก็คนเยอะอีกเดินออกมาแบบเบื่อๆจะกลับแล้ว เจอร้านนี้
จอดเลย
ตอนนี้ energy มาละ ไปกินก่อนนะ
อร่อย แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านทาโกยากิ
แล้วเมื่อกี้เขาก็ประกาศอะไรไม่รู้เว้ยเขาเดินมาประกาศตอนแรกไม่มีคนต่อแถวเราเลยพอเรามาต่อปั๊บเต็มเลยเขาก็เลยน่าจะพูดว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคนเยอะนิดนึงหรือไม่เขาก็บอกว่า
<laughs> เดา
ของจะหมดแล้วนะรีบมาซื้อ
อันนี้เดาล้วนๆ
หรือไม่เขาก็บอกว่าถ้าจะนั่งกินก็เสียเพิ่มคนละ 400 เยน
เสียเพิ่มอีก 400 โอเค thank you
Thank you very much อะไรกันสมา
<laughs>
กี่ลูกวะ
5 ลูก
5 ลูก500 เยน
เออทำไม600เมื่อกี้ 600
600 เยน ตอนแรกบอกว่าเพิ่มท็อปปิ้งฟรีพอกูกดไปเสร็จอ้าว 600เฉยเลย
600 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองชิมเพราะปกติชอบทาโกะอยู่แล้ว
แสดงว่าท็อปปิ้ง 100
เออเพราะว่าชอบปลาหมึกมันแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าแบบว่าที่นี่จะเป็นยังไงร้านก็คือร้านนี้นะครับ
ร้านใหญ่ร้านโตนะ
ร้านใหญ่แล้วก็มีที่นั่งเยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่านั่งอ่ะอย่างที่บอกก็คือจะชาร์จเพิ่มคนละ400 เยนนะคะ
ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะนั่งกินที่ไหนเลย
ร้านสว่างมากเลยไม่เป็นไรปะ เราเดินต่อ
ว้าย ปลาหมึกมันแบบกระดิ่งกระดิ่งมันคลายตัวเฮ้ยฉันบอกเอาแค่3นะเขาใส่พริกมาให้ด้วยเลยอะแก
สไปซี่ลองดูอุ้ย งุกงักงุกงักเลย
น้องยังไม่ตุยเหรอ
มันตุยแล้วค่ะมันโดนความร้อน
เขาป้อ นเธอก่อนไหมอะ
ไม่เขาให้เธอก่อนเลย
อุ้ยทำไมมันยวบยาบอะเขาเพิ่งทำเสร็จ
มันนุ่มมันนุ่มเออใช่มันขายดีมากเลย
เขาเพิ่งทำเสร็จอะ แกมันยุบยุบอะโอ้ my god มันร้อนขนาดกูจะกินได้เหรอ เธอ
มาจ้า
ขิดอุ้ยมันควันอีกแล้วค่ะ โอเคยอมนะทุกคนเพื่อทุกคน
ลองชิมครึ่งหนึ่ง ลองแตะที่ปากเออ
เอาละ
2 hours later.
โอ้
บอลลบเหอะ
อืม อร่อย อร่อยมากฮะ
โออิชิ
โอคือเดส
เดสกาใช่ไหม
เดสก็แปลว่าอร่อยไหม ถ้าโอชิเดสแปลว่าอร่อยนะ
โอเค
อร่อยเฮ้ยมันเป็นไส้ปลาหมึกด้วยแบบที่เธอชอบ
มันนุ่มเหรอ
อ้าว อ๋อก็เขาใช้ตะเกียบด้านซ้ายเฉยเลยอ่ะ
อืม
อืมกินแพรมากินเลย
จะลองกิน จะลองกินแล้ว
เธอมันร้อนมากนะเธอตุยแน่
อุ๊ย อืมร้อน ฟิลเลอร์สลายหมดอะปากกูว่าเดี๋ยวก่อนลองกัน <laughs> ร้อนมากทำไงอะ
ร้อนจริงเธอทำไปเล่นไป เฮ้ยเดี๋ยวลิ้นพองนะเธอจะไม่อร่อยเลยนะ
อืมอร่อย
อร่อยอะ
อืม
อร่อยเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่า so hot
so hot ก็เนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาเขาอยู่
อืม อืม
แต่เขาน่าจะปล่อยให้มันเย็นกว่านี้นิดนึงดูดิมันย้วยอะ
ไม่คือแบบว่าคนเขาต่อรอเยอะมากแล้วเขาอาจจะทำแบบอุ้ยร่วง
เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ เราเอาอันนี้หนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่เราเอาอันนี้หนึ่งอัน กับอันนี้หนึ่งอัน ทุกคนคือมันเร็วมาก
ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีมาแล้วอ่ะ
อันนี้คือของบอลแบบ spicy
โอ้ย
หมูมันดีมากหมูดีแบบ
เยอะโคตร
ดีมากแต่ให้มาแผ่นเดียวหรือเป็นเพราะเราไม่ add on วะ
เออประมาณนั้นมันมีให้ add on
มันเออมันดูไม่เป็นอะเนาะ
อร่อยมาก
อือหือ
หมูมันนุ่ม
หมูอร่อยมาก
เขายังไม่ยกหัวออกจากชามเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะ อะไรหมูดีแบบจะร้องไห้อะ ก็เป็นคนแบบนี้เนาะ
อื ม
add on ไปสัก10 แผ่น นี่เลย สุดท้ายเรามาจบที่ยากินิกุสำหรับคนชอบเนื้อ นี่จะเป็นเซตเนื้อต่างๆแต่เราไม่กินเนื้อแต่มาเข้าร้านนี้แล้วสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่า มีเมนูหมูนะแต่หมูอ่ะก็จะมีแค่เนี้ย แล้วก็มีลิ้น แต่ก็เลยเอา pork rib มา side dish เขาก็จะมีให้เลือกไว้ว่าแบบจะเอาน้ำแกงกะหรี่ไหมหรือว่า จะเป็นไข่ดิบราดมาบนข้าว แพ้มาแล้ว
ไม่ได้กินสามชั้นมานานอ่ะแต่มันไม่มีให้เลือกเลยส่วนมากร้านนี้จะเป็นแบบเนื้อ ลองก่อน แต่เลยสั่งมาแค่นี้
นะแต่ราคามันน่ารักมาก100 กว่าบาท
180มั้ง
เออ
190 180ไม่เกินเนี้ย เราก็กินแบบ
ใช่
กินง่ายๆเร็วๆเอาจริงๆแบบคนกินไม่เก่งก็คือโอเคแล้วอะกินได้อร่อยด้วยที่นี่เน้นเป็นเนื้อเนื้อซะส่วนใหญ่
สำหรับแบบ คนชอบเนื้อคงก็คง ได้แล้วหมู อุ้ย มันกลายเป็นเหมือนกิน
อืม บอล เราลองกิมจิกับข้าวค่ะไหม
ร้อน
แค่กิมจิกับข้าวร้อนๆ อืม
สุดท้ายเรามาจบที่สาขานี้แหละ
คนเต็มเลยแล้วคนไทยน่าจะเยอะด้วย
อ๋อ เออ
โอเค
งั้นแสดงว่าโอเคไปสาขานี้แหละ มันปูที่รอคอยมาแล้วทุกคน เขาจะมีเมนูให้เลือกนะว่าเราอ่ะไม่เอาหอมหอมเขียวๆ อันนี้เมนูย่างจะเป็น หอยสองอย่าง แล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึก แล้วก็ให้เราอ่ะไปปิ้งใส่ตรงนั้น ปิ้งย่างเลย อย่างแรกมาแล้ว ชิมชิม อร่อยอ่ะ อุ้ย อุ้ย เอาไปเลยคนๆหน่อยคนๆ อร่อยมาก
มาก
มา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 
เอาละเนี่ยละ
เลิศนะ อ๋อ คือมันสด มันแบบมันหอมกลิ่นน้ำทะเลของมันอะ แป้งกุ้ง แบบ ซาชิมิ
เปิดแล้วว่าเปิดแล้วทำไงต่ออะ
เอามาแล้วมาอีกสองฝา รอบนี้สั่งข้าวด้วยนะเราจะมาโปะข้าวกัน อืม ปลาหมึกนี่ก็ดีมากเลยอ่ะ กินกับมายองเนสแล้วอร่อยสุดๆใหญ่ๆทั้งนั้น
ถูกมาก100 กว่าบาท
เท่าไหร่อ่ะ
560
160
เยน
เราก็ต้องยืนรอเอาเลยใช่ปะ
ใช่ ที่สั่งเป็นกล้วยมีวิปครีมแล้วก็
ช็อกโกแลต ไอศครีม
ไอติมช็อกโกแลตอ้าวสรุปนั่งได้เหรอ
นั่งได้แหละร้านเดียวกัน
Thank you.
เราไปเก็บอร่อย อร่อยมากเลยอยู่ตรงไหนไม่รู้
ก็อยู่ตรงกลางชินจูกุอะ
อร่อยมาก
ตรงกลางเลย คือเดินมาโชคดีมากเขากำลังกางโต๊ะ ก็เลยได้นั่ง ไม่งั้นก็ต้องยืนกินให้เสร็จ
อร่อย วิปครีมอร่อยอ่ะ ทำไม
วิปครีมอร่อย
ที่นี่กินอะไรก็อร่อยวะ
ถ้าใครอยากมาตามรอยนะทุกคน ให้เดินมาที่ Fourth Street The Fourth Street เนี่ย เบอร์4ที่4วิวก็จะได้ประมาณนี้เลยอ่ะ เออ
ร้านเดิมแต่วันนี้ได้นั่งโต๊ะแบบนี้ ได้นั่งโต๊ะด้วยกัน ได้นั่งริม ร้านที่มีหมูนิดเดียวสามมาเลยเหรอเอามาดิ
3
หิวใช่ไหม
ไม่หิวนะก็กินไปเลยเนี่ยเขาไล่จากร้านเขาบอกว่าสั่งน้อย
เอามาสามโอเค <laughs> วันนี้มาสั่งเนื้อหมูอ่ะสามเซตปะ
ใช่
ใช่แล้วก็จะมีข้าวมีข้าวเยอะมากใหญ่มากเลย
ข้าวแบบใหญ่
แล้วก็ของวันจะมีไข่
เขาเรียกว่าเป็นไข่ดิบอ่ะ เออ เอามากินแบบยากินิคุ
ใช่ใช่ใช่
เอาแพรวใส่ไปเลยจัดไป
โอเคแทบเป็นคนย่างให้แล้วกันเนาะวันหยุดจะได้ไม่ไหม้
เออรอบที่แล้วย่างเองไหม้ตลอดเลยอ่ะ
ขอถ่าย story ก่อน
ก็คือติดใจไงแบบ
แล้วมันราคาถูกแบบอยากอะไรก็สั่งได้เลย่
ใช ใช่
มัน customize ได้มันดีตรงนี้แหละแต่ส่วนมากถ้าเป็นแบบ
ราคามันไม่แพง
คนที่กินเนื้ออยู่แล้วยิ่งดีเลยเขาจะจัดเป็นเซตให้แล้วราคาคุ้มมาก
ใช่ เขาบอกว่าเขาเปิดตั้งแต่ปี 2018 ก็คืออยู่มาได้ ไข่ตัวนี้ของบอล บอลจะเอามาใส่ราดข้าว กินแล้วนะทุกคน จุดปุย มันจะเกินปุยมุ้ยอ่ะ มันจะเกินปุยมุ้ยอ่ะ ไม่ต้องสืบแล้วทุกคนว่าจะดีขนาดไหน